มีเด็กมางานแต่งงานเหรอคะ งานแต่งงานพี่ลูกน้ำค่ะ
เอากล้องไปใกล้กันใกล้กล้อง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 ไปใกล้ เดี๋ยวหนูมานะคะมือปิดกล้องฟ้า พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันค่ะ
ไปครับไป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 
อ่ะค่ะหย่อนเลยค่ะลูก
ไม่
อย่างงับลูกอย่างงับ
หย่อนไม่งับลูกหย่อนหย่อนหย่อนไม่งับหย่อนลูกหย่อนลูกเอาไม่จับเลยเหรอลูกจับนิดนึงจับนิดนึงโอเค
ใส่เข้าไป
เข้าไปเปิดไฟเปิดให้นะลูกนะ โอเค เค้กใหญ่จังเลย
ดูเค้กใหญ่ไหมคะ
ชอบไหม น้องอารมณ์ดีเลยเค้กใหญ่ๆเลยน้อง
ได้แล้วค่ะ
เก่งจังเลยถ่ายกลับ ยาก ยากไปนะ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ไปคุณแม่พาไป staycation อีกเอาไหมคะ เอาไหมคะ กลับไปยัง กลับได้แล้วมั้ง กลับยังคะ เออไปกลับบ้านกันค่ะ แควกแควกแควก โอ้มันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
กลับมาจริงจัง
จริงจังจริงจัง วิดีโอดูวิแควกแควกแควก